บางอาจจะไม่ได้เป็นคนหาก็ได้ มันอาจจะมีก็ได้ แล้วน้องมีอะไรดี
นะ
E que anda tua fase estás a passar agora? Meu futebol péssimo.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้ไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอหรือจับโปเกมอน
ถ่ายด้วยจับด้วย โรงแรม ที่นี่ดีครับ จังหวัดระนอง บรรยากาศดีมากครับ พี่ๆนักเตะ BURIRAM UNITED ทานข้าวเสร็จแล้วจะออกเดินทางไปจังหวัดประจวบเลยนะครับ แฟนๆชาวประจวบวันที่ 3 กันยา เตรียม สนุกกันได้ครับ